วิทยาศาสตร์การหายใจ บทที่ 5 ระบบประสาท จะสังเกตได้ว่าทฤษฎีตำรับตำราคำสอนวิทยาศาสตร์ของชาวตะวันตกเกี่ยวกับเรื่องการหายใจนี้ จำกัดขอบเขตให้เกิดประโยชน์แก่การดูดเอาออกซิเจนและการเอาเข้าไปในระบบการวนเวียนของโลหิต ในขณะเดียวกัน ทฤษฎีตำรับตำราคำสอนของโยคียกขึ้นพิจารณาเห็นว่า ดูดปราณคือกำลังอานุภาพของชีวิตเข้าไปด้วย และปรากฏแจ่มแจ้งชัดเจนเข้าไปทำหน้าที่ช่องทางเดินของระบบประสาท ก่อนที่จะพูดกันถึงเรื่องนี้ยืดยาวต่อไป ควรที่จะเหลือบดูให้รู้เรื่องของระบบประสาทสักแป๊บหนึ่งก่อน ระบบประสาทของมนุษย์แบ่งออกไปเป็นสองระบบใหญ่ๆ คือ ระบบมันสมองต่อกับไขสันหลัง และระบบรวมประสาท ระบบมันสมองต่อกับไขสันหลัง ประกอบด้วยส่วนทั้งหมดของระบบประสาท บรรจุอยู่ในโพรงกะโหลกและในโพรงร่องกระดูกสันหลัง คือมันสมองและไขสันหลังกับเส้นประสาทด้วย ซึ่งแยกสาขากิ่งก้านจากที่เดียวกัน ระบบนี้ครอบงำหน้าที่ของชีวิตสัตว์ที่เรียกว่าความตั้งใจ ความรู้สึกเป็นต้น ระบบรวมสามัคคีประสาท รวมส่วนทั้งหมดของระบบประสาทส่วนใหญ่ ตั้งอยู่ในทรวงอก ในช่องท้อง และในโพรงกระดูกเชิงกราน และซึ่งถูกจำแนกแจกจ่ายไปตามอวัยวะภายใน ทำการควบคุมบังคับบัญชาหน้าที่ที่ไม่อยู่ในอำนาจของจิตใจ เช่น ความเจริญเติบโตของร่างกาย และการปรับปรุงเครื่องเลี้ยงหล่อเลี้ยงชีวิตเป็นต้น ระบบมันสมองต่อกับไขสันหลัง ทำหน้าที่บังคับบัญชาการเห็นด้วยตา การฟังด้วยหู การลิ้มรสด้วยลิ้น การสูดกลิ่นด้วยจมูก การสัมผัสถูกต้องด้วยกายเป็นต้น ระบบนี้ทำให้ส่วนต่างๆเคลื่อนไหว ทำหน้าที่รับใช้ตัววิญญาณในการคิดนึกตรึกตรอง ทำให้บังเกิดปรากฏความรู้สึกทางจิตใจ เป็นเครื่องมือซึ่งตัววิญญาณใช้ติดต่อกับโลกภายนอก วงเล็บ คือ รูป เสียง กลิ่น รส โผฏฐัพพะ และธรรมารมณ์ ระบบนี้สามารถเปรียบเทียบละม้ายคล้ายคลึงกับระบบโทรศัพท์ มันสมองเปรียบเหมือนออฟฟิศที่ทำการกลางขององค์การโทรศัพท์ และแถวแนวทางของไขสันหลังและเส้นประสาทเหมือนกับสายโทรศัพท์สายเมนใหญ่และสายลวดเล็กๆตามลำดับ มันสมองเป็นก้อนใหญ่ของเยื่อเส้นประสาท และประกอบด้วยสามภาคคือ มันสมองเบื้องบน หรือมันสมองแท้ ซึ่งบรรจุอยู่เบื้องบนตอนหน้า ตอนกลาง และตอนหลังของกะโหลกศีรษะ มันสมองเบื้องล่าง หรือมันสมองเล็ก ซึ่งบรรจุเต็มอยู่ตอนล่างและหลังของกะโหลกศีรษะ วงเล็บ คือตอนต้นคอท้ายทอย และไขกระดูก ซึ่งเป็นแผ่นกว้างตั้งต้นของไขสันหลังลาดอยู่ก่อนและข้างหน้าของมันสมองเบื้องล่าง มันสมองเบื้องบนเป็นอวัยวะของจิตใจ ซึ่งแสดงตัวเองให้ปรากฏชัดเจนแจ่มแจ้งออกมาในการที่ทำหน้าที่เคลื่อนไหว ใช้เล่าเรียนศึกษาจดจำ คิดนึกตรึกตรองเหตุผล เป็นบทบาทของสติปัญญา มันสมองเบื้องล่างทำหน้าที่เคลื่อนไหวสม่ำเสมอของกล้ามเนื้อที่อยู่ในอำนาจบังคับบัญชาของจิตใจ ไขกระดูกเป็นส่วนขยายใหญ่ ตั้งต้นอยู่ที่สุดเบื้องบนของไขสันหลัง และจากนั้นมันสมองเบื้องบนจำแนกแยกขยายแจกจ่ายสาขากิ่งก้านเส้นประสาทในกะโหลกออกไปข้างหน้าถึงทั่วส่วนต่างๆของศีรษะไปถึงอวัยวะความรู้สึกพิเศษ และไปถึงบางส่วนทรวงอกและอวัยวะในช่องท้องและสู่อวัยวะการหายใจ ไขสันหลังหรือก้อนไขมันในกระดูกสันหลัง บรรจุอยู่เต็มในปล้องข้อต่อกระดูกสันหลังหรือกระดูกหลัง เป็นกลุ่มก้อนยาวของเยื่อหยุ่นเส้นประสาทแยกย้ายกระจายสาขากิ่งก้านไปทั่วปล้องข้อต่อกระดูกสันหลังทั้งหลาย ไปถึงตามเส้นประสาทติดต่อกับส่วนต่างๆทั่วไปทั้งหมดของร่างกาย ไขสันหลังเปรียบเหมือนกับเส้นลวดใหญ่สายโทรศัพท์และเส้นประสาทที่แยกย้ายกระจายสาขากิ่งก้านออกไปในที่ต่างๆนั้น เปรียบเหมือนเส้นลวดสายโทรศัพท์ ส่วนตัวบุคคลที่ติดต่อกับสายใหญ่นั้น ระบบรวมประสาท วงเล็บ Sympathetic Nervous System ประกอบด้วยกลุ่มเซลล์จุลินทรีย์เส้นประสาทเดินไปตามสองข้างของแนวกระดูกสันหลัง เหมือนสายลูกโซ่คู่สองสายซ้ายขวาและแยกย้ายกระจัดกระจายจำแนกแจกจ่ายกลุ่มเซลล์จุลินทรีย์เส้นประสาทไปในศีรษะ ตามคอ ในอก และในช่องท้อง วงเล็บ กลุ่มเซลล์จุลินทรีย์เส้นประสาทเป็นกลุ่มก้อนวัตถุเส้นประสาทรวมกับจุลินทรีย์เส้นประสาท กลุ่มจุลินทรีย์เส้นประสาทเหล่านี้ติดต่อกันและกันโดยเส้นประสาทฝอย และติดต่อกับระบบมันไขสันหลังด้วย โดยสรีระยนต์กลไกและเส้นประสาท ความรู้สึกจากกลุ่มเซลล์จุลินทรีย์ใยเส้นประสาทฝอยเหล่านี้ แยกย้ายกระจัดกระจายสาขากิ่งก้าน แจกจ่ายไปตามอวัยวะของร่างกาย ไปตามเส้นสายโลหิตเป็นต้น ทุกส่วนต่างๆที่เส้นประสาทร่วมประสบพบกัน และทำให้เกิดเป็นที่ชุมนุมเส้นประสาทที่เรียกว่ากลุ่มประสาท วงเล็บ เพล็กซัส ระบบรวมประสาททำหน้าที่ปฏิบัติควบคุมบังคับบัญชาระเบียบหน้าที่ที่ไม่อยู่ในอำนาจของจิตใจ เช่นกับระเบียบหน้าที่การเดินวนเวียนของโลหิต การหายใจ และการย่อยอาหาร อำนาจหรือกำลังพลานุภาพพลังงานที่ส่งออกมาจากมันสมองไปสู่ทั่วทุกส่วนต่างๆทั้งหมดของร่างกาย โดยความมุ่งหมายของเส้นประสาท เป็นที่ทราบกันในวิทยาศาสตร์ตะวันตกว่ากำลังพลานุภาพพลังงานของเส้นประสาท แม้โยคีก็รู้อยู่ว่านี้คือปรากฏการณ์ที่แสดงออกมาให้ชัดเจนแจ่มแจ้งโดยกำลังพลานุภาพพลังงานของชีวิต คือปราณ ในลักษณะและความรวดเร็วละม้ายคล้ายกับกระแสไฟฟ้า จะเห็นปรากฏว่าปราศจากกำลังพลานุภาพพลังงานของเส้นประสาทนี้แล้ว หัวใจจะเต้นไม่ได้ โลหิตก็จะเดินวนเวียนไปหล่อเลี้ยงร่างกายไม่ได้ ปอดก็หายใจไม่ได้ อวัยวะต่างๆของร่างกายก็ทำงานตามหน้าที่ไม่ได้ เป็นความจริงแน่นอนสรีระยนต์กลไกของร่างกายจะหยุดหมดเมื่อปราศจากกำลังพลานุภาพพลังงานของเส้นประสาทเปล่า ยิ่งกว่านั้น ไม่แต่เพียงอวัยวะที่กล่าวมานี้ไม่ทำงาน แม้แต่มันสมองก็คิดนึกตรึกตรองไม่ได้โดยปราศจากปราณ คือกำลังพลานุภาพพลังงานของชีวิตยังอยู่ด้วย เมื่อความจริงเหล่านี้ถูกพินิจพิจารณาแล้ว เป็นความสำคัญอย่างยิ่งของการดูดเอาปราณ คือกำลังพลานุภาพพลังงานของชีวิตเข้าไป ต้องทำให้ประจักษ์แจ่มแจ้งชัดเจนแก่ใจของคนทั่วไปทั้งหมด ในข้อสำคัญที่กล่าวมานี้ และวิชาวิทยาศาสตร์การหายใจนี้ยอมรับความสำคัญยิ่งกว่า แม้วิทยาศาสตร์ทางตะวันตกได้รับรองในเรื่องนี้ โยคีสอนพิสดารไกลออกไปยิ่งกว่าวิทยาศาสตร์ตะวันตกสอน ในความสำคัญลักษณะหนึ่งของระบบประสาท เราขอกล่าวอ้างถึงอวัยวะที่วิทยาศาสตร์ตะวันตกบัญญัติคำศัพท์เรียกว่า ระบบอาทิตย์สากลจักรวาลชุมนุมกลุ่มใยประสาท โซลาร์เพล็กซัส และอวัยวะนี้ถูกพินิจพิจารณาว่าเป็นชุดหนึ่งเท่านั้นของตาข่ายร่างแหของผืนแผ่นใยระบบรวมประสาท ซึ่งเซลล์จุลินทรีย์ของกลุ่มประสาทเหล่านั้นถูกพบในส่วนต่างๆของร่างกาย วิชาวิทยาศาสตร์โยคีสอนว่า ระบบอาทิตย์สากลจักรวาลชุมนุมกลุ่มใยประสาทนี้ เป็นส่วนสำคัญอย่างแท้จริงมากที่สุดของระบบประสาท และเป็นระบบหนึ่งของสมอง แสดงบทบาทสำคัญที่หัวใจสำคัญในเศรษฐกิจการประหยัดกำลังของมนุษย์ วิทยาศาสตร์ตะวันตกดูเหมือนกำลังค่อยๆเคลื่อนไหวไปตามลำดับ เข้าสู่ความรู้ความเข้าใจถึงความจริงนี้ ซึ่งโยคีตะวันออกทราบแล้วเป็นเวลาศตวรรษรอบร้อยๆปี และนักเขียนชาวตะวันตกบางท่านได้บัญญัติคำศัพท์ของระบบอาทิตย์สากลจักรวาลชุมนุมกลุ่มใยประสาท โซลาร์เพล็กซัสนี้ว่า สมองของช่องท้อง Abdominal Brain ระบบอาทิตย์สากลจักรวาลชุมนุมกลุ่มใยประสาทนี้ โซลาร์เพล็กซัส ตั้งอยู่ที่บริเวณกระเพาะอาหาร ตรงยอดของกระเพาะอาหารคือลิ้นปี่ ที่ทรวงอกซี่โครงแหวกแยกพอดี อยู่บนสองข้างของแนวแถวกระดูกสันหลังตรงขวัญศูนย์กลางกระดูกสันหลัง ประกอบด้วยวัตถุมันสมองสีขาวและสีเทา เหมือนกับที่ประกอบอีกสมองหนึ่งที่ศีรษะของคน มีหน้าที่ควบคุมบังคับบัญชาอวัยวะใหญ่ๆภายในร่างกายของมนุษย์ และแสดงบทบาททำหน้าที่ส่วนสำคัญมากยิ่งขึ้นกว่าที่รู้กันทั่วไป เราจะไม่กล่าวถึงทฤษฎีตำรับตำราคำสอนของโยคีเกี่ยวกับระบบอาทิตย์สากลจักรวาลชุมนุมกลุ่มใยประสาท ยิ่งไปกว่าที่จะกล่าวว่าพวกโยคีทราบว่าระบบอาทิตย์สากลจักรวาลชุมนุมกลุ่มใยประสาทนี้ เหมือนแหล่งศูนย์กลางคลังที่เก็บปราณ คือกำลังพลานุภาพพลังงานของชีวิต คนทั้งหลายทราบกันแล้วว่าเมื่อถูกตีตรงนี้ ที่ระบบอาทิตย์สากลจักรวาลชุมนุมกลุ่มใยประสาทต้องตายทันที และพวกนักต่อสู้ชิงรางวัลทราบจุดอันตรายนี้ และมักทำให้คู่ต่อสู้เป็นอัมพาตหมดความรู้สึกไปชั่วคราวครู่หนึ่งขณะหนึ่ง ชื่อระบบอาทิตย์สากลจักรวาล โซลาร์ที่แต่งตั้งให้แก่สมองนี้ เพราะแผ่ฉายกระจายแสงรัศมีกำลังพลานุภาพพลังงานไปทั่วทุกส่วนของร่างกายทั้งหมด เหมือนดวงอาทิตย์ฉายแสงรัศมีส่องไปทั่วสากลจักรวาลฉะนั้น แม้หัวสมองส่วนบนก็พึ่งพาอาศัยระบบอาทิตย์สากลจักรวาลชุมนุมกลุ่มใยประสาทนี้ เสมือนกับคลังที่เก็บปาน คือกำลังพลานุภาพ พลังงานของชีวิตต่อไป ไม่เร็วก็ช้า วิชาวิทยาศาสตร์ตะวันตกจะทราบประจักษ์ชัดเจนแจ่มแจ้งอย่างเต็มที่ หน้าที่แท้จริงของระบบอาทิตย์สากลจักรวาลชุมนุมกลุ่มใยประสาทนี้ และจะรับรองว่าอวัยวะส่วนนี้เป็นอวัยวะสำคัญมากไกลไปยิ่งกว่าที่ปรากฏอยู่ในทฤษฎีตำรับตำราคำสอนของท่านเหล่านั้น จบบทที่ห้า